สวัสดีครับ นาย weerachai Jantathup ศูนย์หนึ่งแปด และนายโรจน์ แคทอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ ใบงานที่ สี่ ครับ กำหนด Input Output ครับ x ศูนย์คือ s สามครับ x หนึ่งคือ s หนึ่งครับ x สองคือ s สองครับ x สามคือ s สามครับ y หนึ่งคือ k หนึ่งครับ y สองคือ k สองครับ y สามคือ h หนึ่งครับ y สี่คือ h สองครับ อธิบายการทำงานครับ กดสวิตช์ x สองครับ และทำให้ y หนึ่งและ y สามทำงานครับ และหยุดการทำงานของ y สองและ y สี่ครับ เมื่อกดสวิตช์ s สามครับ y สองและ y สี่จะทำงานครับ แต่แต่จะหยุดการทำงานของ y หนึ่งและ y สามครับ เมื่อกดสวิตช์ s หนึ่งครับ จะหยุดการทำงานของ y ทุกตัวครับ ขอบคุณครับ